ไส้เดือนทำงานตัวเดียวนึง
จัด
เบ็ดเบอร์ 1 หลังเดียวนี่แหละ ตรงนั้นเบ็ด 0.5 เกาะบ่อยู่แล้ว
โอ้ ปลายเด้ขึ้นมาเด้ โอ้ บ่เห็นคันเบ็ดปลายเด้ โอ้ เนาะ ปลายซี้ขึ้นฟ้าอยู่วะ ปลานิลไซส์เดียว พันสองคันเลยทีนี้ ฮะ ค่อยๆ กินแล้ว ตัวใหญ่อะ คันใด คันใดอะดิ โอ้ งึดหลาย
มักมันกินเนี่ยกองให้กับเล็มให้มันครบพอดีดีละ
ดึงแฮงปานปลาหั่นเนาะ ปลาแดงปลาตะเพียนเนาะ กินแล้วมันตื้นเนี่ย บ่
เจ็บปาก
เจ็บปากตื้นนะ
โอ้ย นี่นะ
สะดุ้งเลย
หมอนดิ
แม่น คันสีขาวแม่นรถ
สี่ประตูบ่
เสียง
แม่นแท้
เสียง ฟังเสียงก็ดูแล้ว
ไม่มีคน พรุ่งนี้มาทีละ
คนเต็มอันเนี้ย พรุ่งนี้มาคนเต็มอันเนี้ย โอ้ มันสิบ่หักง่ายหรือว่าสิเอาคือกันนั่นน่ะ ย่านมันหัก
ตกปลาหลังบ้าน
โอ้
ก่อนมื้อเช้านี่ก็ตั้ง 15 โตวะ
เหรอ
ไปเฮ็ดงาน
เอ้า กี่เดือนจังซั่นล่ะ
ตัวเดียวไม่สู้ไม่ไหว
ฮะ เนี่ย ออกแล้ว
โอ้ย เร็วๆ มันใจขาดแล้วเด้อ โอ้ หนักเว้ย โอ้ พอดีแล้ว ขอกลับคืน ขอเด้อตัวเนี้ย
โอ้ บ่แล้ว
อย่าถ่าย อย่าอาย เอาเบ็ดมาขาย เอาเบ็ดมาขายยูทูบเบอร์เร็ว ยูทูบเบอร์อยากได้เบ็ดกลางก่อ
เดียวซ้ำนี่นะ แค่เกลือย่าง
ฮะ
เนี่ย ซ้ำนี่นะ
ปิ้ง
เออ ถ้าอยู่พุ้นนะ มันรุ่นนี้ก็พอคือดอก มันไม่แรงนะ กำให้บ่เห็นหางเลย
กำบ่เห็นหาง
พอแล้ว อย่าให้ดูหลาย
โอ้
ไปดึงเอาคันที่ขาดเตะอันเดียวละ <laughs> จำผิดอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกไปฉีดยาแล้วมันตกปลาไหน ไปตกพุทธพูดฉีดยาเมื่อวานนี้ ฮะ แต่พูดเดี๋ยวย่างเอาปลาดูจะละปวดแข้งปวดขาได้ลงไปฉีดยา หมอห้ามอาทิตย์หนึ่ง
มันตะ เอ้า หลุดดิ เอ้า
เต็มเลย
นั่งไกลๆ แม่ นั่งไกลๆ คือบ่หัน
อยู่
โอ้
อยู่แล้ว
มื้อเช้านี้ปลาหลุดมือม้างเบิดทุกเฮานะเว้ย
<laughs>
ลูกฟ้าลงไปคุบปลาเบิดทุกหลังเลยลงเบิด
โอ้ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
ได้รุ่นนี้ก็พอคืออยู่ดอกเนี่ย กำลังดีเลยนะ
3 นิ้วอันนี้
รุ่น 3 นิ้ว 4 นิ้วบ่มีเลยวะ เบิดเลย มีแต่รุ่นไซส์ครึ่งโล ฝ่ามือ อย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะ
หยุด กึก
หยุดแล้ว
ลีลาอะไร
แล่นไหม นั่นน่ะ
ติดแล้ว
ติดเนี่ย
มันจะร้อนออก
เอากระดิ่งมาใส่
บ่ต้องใส่ มันร้อน เออ
โอ้ย อันนี้กระจ้องจะให้เว้ย
ถ่ายอย่างเดียวนะ ปลานิล ปลานิลใหญ่แล้ววะ กินค่อยๆ ยังซะ เนี่ย เอา
เปล่าลูกมา จะเปล่าลูกมา
หลุด หลุด
ให้เห็นโตปลาก่อน
หลุด โอ้ เอาอยู่
เอาอยู่ ให้มันอยู่เนี่ย เป็นแบบมันก็เป็นของเขา ให้มันอยู่อะ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว เอา
หลังนี่ ล้มเบี้ย
อยู่ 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 ส่ำใดก็อยู่ ปลานิลเนี่ย กินแล้วมันนอน
ตะเพียนน้อย
เอ้า เว้าในทางที่ดีก่อนเป็นหยังล่ะ
เออ โอ้ ปลานิลแท้
เอ๊ะ ปลานิลเห็นบ่ล่ะ ตัวบักใหญ่เลย
ปลาตาเห็นเลยเว้ย
นี่ บ่เชื่อผมล่ะ
นี่นิ้วครึ่งอะ
เอ้า บ่แม่นโลครึ่ง
โลครึ่ง อันนี้ไปฮอด
เออ ขยายเด้อ
สิฮอด ได้
บ่เห็นตาลามติ ตีไกลกว่าหมู่ได้ปลานิลโตบักใหญ่
หมู่ที่อยู่ หมู่กับยศจริงๆ นะ
เอ้า
นั่นๆ นะ สองหมู่ เหยื่อหมดแล้ว ขนเหยื่อใหม่ ปลากำลังชิด อย่าเพิ่งกลับ สัก 6 โมงก่อน
นี่ปลาตะเพียน
มาบ่เสียเจอแล้วแต่หมอ
ใส่ลำอยู่ ใส่ลำอยู่
เอา หลุด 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 หลุด
ไปเล่นให้เขาติดเตียงอีกเลย
เล่นให้เป็นค่อยคนที่สอง
ตกเบ็ดที่ไหน รอสาวนักเรียนบ่ ได้ตัวเดียวจ้ะ
มอยดิ
บ่ได้ อันบัดนี้ถ้าไปก็บอกบ้านหน่อยนะ เบิ่ง แข่งขันบ่อยู่นี่เด้อ หลังกันจะนากันบ่กินก็บ่กินเลยละ
เงียบเบิดมื้อแล้วติ
เงียบเบิดมื้อ
มันจะเป็นบ่อดินเหรอ
เป็นบ่อดินนี่แหละ มันเป็นสระของโรงเรียนกาญจนา แต่สมัยเขาจก เอาดินเอาอะไรไปทำทงทำทางในโรงเรียน
เอ้า คนละกลุ่มติ
โอ้ย เข้าอีกแล้วนะ
เนาะ
บ่มีแดด ตัวนี้มันลมพร้อมเลยเนี่ย เมื่อวานนี้บ่มาเด้